มาแล้วครับ ขบวน 559 นะ วันนี้ก็ได้ QSY 5243 นะทำขบวนมานะ QSY 5243 นี่เหมือนทำตอง 5 มาเมื่อวานนะ แล้วก็มามีปัญหาอยู่บ้านช่องใต้นะเมื่อวานนะ 5243 นะ แต่วันนี้ก็คือมาทำ559 นะ มาก่อน 133 นะครับ 133 ตามหลังมาเลย ต้องรีบไปให้ไวนะฮะ <laughs> ว่า 133 จะเข้าบ้านไผ่แล้วนะฮะ โอ้วันนี้ได้ QSY 5201 นะฮะทำ133 วันนี้นะครับ